บัญชีโฆษณาโดนปิดเพราะอะไร หนึ่ง โพสต์ละเมิดนโยบาย ง่ายๆนะครับ นโยบายของ Facebook ไม่ว่าจะเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์เพลงที่ไม่อนุญาตให้ใช้ในเชิงพาณิชย์ก็ได้นะครับ หรือสินค้าแบรนด์ลิขสิทธิ์แบรนด์แท้นะครับ การันตีว่าแบรนด์แท้ๆแน่ๆนะครับ เห็นโลโก้ชัดเจนนะครับ หรือหน่วยงานราชการการศึกษาต่างๆ คนที่ทำเสื้ออาจจะเจอก็ได้ เช่นนะครับ เสื้อมีโลโก้ของหน่วยงานราชการอย่างชัดเจน อาจจะเข้าข่ายละเมิดนโยบายก็ได้ หรือทางการศึกษาก็เป็นไปได้เช่นกัน บางครั้งนะครับอาจจะมาจากรูป เช่นนะครับเจอบ่อยที่สุดคือไก่ชน ปลากัด หรือว่าสัตว์เลี้ยงต่างๆ ที่ดูเข้าข่ายหรือซุ่มเสี่ยงที่จะละเมิดนโยบายก็ได้เช่นกันครับ สอง ใช้ภาพหรือข้อความที่ดูเกินจริง เช่น การันตี confirm ชัดเจนว่าใช่ของแท้แน่นอน รับรองรับประกันเกินไปประมาณนี้ หรืออีกนัยหนึ่งนะครับ มีข้อความที่ซุ่มเสี่ยงว่าคุณ confirm การันตีว่าได้รับอนุญาตจากการขายสินค้าจากแบรนด์โดยตรงก็ได้ หรือบางคนนะครับอาจจะหิ้วเข้ามาแล้วบอกว่าของแท้ชัดเจนการันตีได้นะครับ ก็ผิดนโยบายของ Meta เช่นกันนะครับ สาม ใช้บัตรเครดิตที่ต้องสงสัย คือบัตรเครดิตที่คุณผูกเข้ามา หรืออาจจะในบางกรณีนะ เราไม่ได้เป็นคนผูกเอง มิจฉาชีพเอาไปผูกกับบัญชีเรา อาจจะโดนปิดบัญชีโฆษณา หรือบัญชี Facebook ส่วนตัวของคุณก็ได้ ถ้ามีการแฮ็กบัญชีเข้ามานะครับ หรือว่าการใช้บัตรเครดิตเช่นนะครับ เป็นบัตรเครดิตที่ต้องเข้าข่ายข้อสงสัย อาจจะมีการใช้บัตรเครดิตนี้ในหลาย ๆ บัญชีก็ได้ ก็อาจจะมีการละเมิดนโยบายข้อนี้ หรือถูกตรวจสอบโดย เอ ไอ Meta ได้เช่นกันครับ สี่ ยิงโฆษณาจากบัญชีใหม่ไม่ warm up คือคุณใช้บัญชีโฆษณาโดยการซื้อเข้ามา ฟาร์มเข้ามา แล้วยิงทันที ด้วยการใช้งบเยอะๆ อัดโฆษณาแรงๆ คอนเทนต์เยอะๆ นะครับ ที่น่าจะขายสินค้าได้แน่ๆ เข้าไปจน Meta ของ Facebook มองว่าคุณผิดปกติ ทำไมบัญชีใหม่ถึงยิงโฆษณาได้เยอะขนาดนั้น หรือกล้ายิงโฆษณาได้ขนาดนั้น อาจจะถูกมองว่าเข้าข่ายหลอกลวงหรือว่าอาจจะผิดมาตรฐานชุมชนของ Meta ได้เช่นกันครับ เพราะมันคือความผิดปกติจากการยิงโฆษณาโดยไม่มีการ warm เช่นการ test ad โฆษณามาก่อน การ test ด้วยการยิงโฆษณาการรับรู้มาก่อนก็ได้เช่นกันนะครับ ห้า แม้แต่โชคร้ายล้วนๆก็เกิดขึ้นได้จากบัญชีของเราได้เช่นกันครับ เช่นมีการยิงโฆษณาปกติอยู่แล้ว แต่ถูก เอ ไอ ตรวจสอบว่าผิดก็ได้ การโพสต์ปกติ การใช้งานปกติ ไม่ทราบสาเหตุ ไม่รู้สาเหตุ ก็โดนปิดบัญชี ถูกระงับบัญชี ไม่มีการละเมิดใดๆ ก็อาจจะเป็นการตรวจสอบจากการโชคร้ายที่ เอ ไอ ตรวจสอบบัญชีเรา ไม่ใช่จากโชคร้ายจริงๆก็ได้ครับ แต่ถ้าใครที่อยากจะให้ผมช่วยวางแผนการตลาด หรือสนใจสอบถามคอร์สเรียนออนไลน์ส่วนตัวกับผม ทักเข้ามาได้เลยนะครับ